พอไหม
ไปอีกไปใกล้ๆพี่ติ๊กอ่ะ ตรงนั้นเลย ไม่โอ้โหหน้าพี่ติ๊กเหมือนกระทะผมเลยนะ กระทะหรือถาด
เฮ้ยน้องเอาไปเลยพี่ไอ้เนี่ย
รอรับก่อนรอรับก่อน
นี่หาไม่หยุดเลย พี่เล่นด้วยเหรอ
18 ดอกแล้วหาไป18 ดอกแล้ว
เฮ้ย ตีทำไมวะ ตกใจอ่ะ อุ้ย รอรับนะเฮีย ผักบุ้งไฟแดงนะเฮียนะ
รอรับได้เฮียนะ เตรียมตัวรับนะเฮียพร้อมพร้อมนะเฮีย อ้าว เอาเฮ้ย
เก็บเลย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  ของมาไทยเก็บเลย เก็บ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 มา
ผมบอกแล้วความบันเทิงยังเหมือนเดิม
กรรมการว่าไงครับ มากันขนาดนี้ ตอนแรกนึกว่า4 คนนึกว่าไม่มีอะไรโอ้โหพอดูไปไม่มีอะไร แต่ขอบอกอย่างนี้มีน้องแตงโมเข้ามาช่วยเสริม โอ้โหได้ไปเต็มแม็ก
ที่จดไว้ตอนนี้เนี่ยเบบี้โจ๊กซัดไป7 ดอกสำหรับความฮา
ทีนี้
ทีมที่2นี่ทีมของพี่บอลได้ไปโอ้โห
เฮ้ยไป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 
ไอ้หนูบอกด้วยน้ำไม่ใช่เท้าไฟลูก
พักสักครู่พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
ลืมชื่อแดงไหน ข่าวดูสวย
จับได้เมื่อไรก็บอกจะอัดให้ชอบได้ดี
แล้วจะอยากฟังแล้วเนี่ย เร็ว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 
ไม่กดเยอะไปดิ
แบบว่ากระโดดคล่อมได้ กระโดดคล่อมได้ ถ้ากระโดดคล่อมได้ยิ้มปีบออกได้ อะไรก็ได้ โอ้ยร้อยได้ ไม่ใช่เรื่อง ถ้าเลือกโค้งตัวแล้วแกนึกว่ามีอะไรกระโดดเข้าน่าจะได้ ไอ้บวยอะไอ้บวยมาด้วยการโดดแบบ ถ้าวันนี้เลยใช่ไหม นี่เหมือนแว่นตลกที่เขาใส่กันเลย เหมือนแว่นที่มีลูกตา
โดยที่หน้าของเทปนะ
ให้นกอยู่ เว้ย สารนกนะ ไม่ได้ตายนะ ไม่งั้นไม่จะเป็น
เริ่มหมดไวแล้ว
นอนทำอะไร
ไอ้นี่แหละโอเลโอเล แพ้ เก้าแพ้ ก็หายี่ห้อที่ มันจะแบบแดงๆเนี่ยมันจะแบบว่า
อ่ะพร้อมครับมา สนับสนุนโดยกาแฟเนเจอร์กิฟ รองเท้า69ผลิตภัณฑ์ซักผ้าฝ่ายลาย 2 in 1 ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศพร้อมผักสามสีตราโรซ่า แว่นบิวตี้ฟูล